สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสมาเยี่ยมมาเยือนสวนมะพร้าวที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัยก็คือบ้านแก่งหลวงตำบลกกแรตอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะซึ่งก็ผ่านมาหลายๆครั้งนะเห็นต้นมะพร้าวที่อยู่ข้างหลังผมนะน่าสนใจมากๆเลยเป็นพันธุ์มะพร้าวซึ่งหลายท่านก็คงจะเคยได้ยินมะพร้าวพันธุ์น้ำหอมแหละที่เป็นที่ขึ้นชื่อในหลายๆพื้นที่วันนี้ผมจะพามาชมในพื้นที่ตรงนี้นะแล้วก็พบกับเจ้าของนะซึ่งเป็นผู้ดำเนินการในการปลูกพื้นที่แห่งนี้อยู่ในจังหวัดสุโขทัยก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีความคุ้นเคยในการที่จะปลูกมะพร้าวลักษณะนี้ส่วนบุคคลท่านนี้ซึ่งเป็นเจ้าของสวนนั้นที่ได้ดำเนินการปลูกนั้นเขามีความคิดอย่างไรและดำเนินการอย่างไรนะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเขาประสบการณ์ที่เขาทำเป็นอย่างไรวันนี้นะวันนี้เป็นโอกาสดีๆผมมาแล้วก็อยากจะนำภาพตรงนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะเอาละครับเดี๋ยวจะไปทักทายท่านเจ้าของนะเจ้าของวันนี้ก็คือคุณอนุชัยสีขาวสวัสดีครับคุณอนุชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสเรานะมาได้เยี่ยมมาเยือนสวนมะพร้าวซึ่งดูแล้วสวยงามมากๆนะฮะเดี๋ยวเราจะใช้ภาษาเอาภาษาถิ่นนะครับคุณผู้ชมนะภาษาถิ่นคุยกันภาษาถิ่นคนสุโขทัยบางอย่างผมอาจจะแปลเป็นภาษากลางให้คุณผู้ชมได้ฟังถ้าเกิดว่าฟังแล้วไม่เข้าใจสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับสวัสดีครับ
นะน้องอนุชัยสีขาวก็แล้วกันเนาะ
ครับ
นี้มาเป็น
สีขาวครับ
เป็นภาษาบ้านเราแล้วนะภาษาสุโขทัยใครใครเคยรู้จักบ้างภาษาพ่อคุณนะครับเริ่มต้นกันเลยนะคุณอนุชัย
ครับ
มีแรงบันดาลใจอะไรที่คิดอยากจะปลูกมะพร้าวในบ้านเราถึงว่ามันไม่น่าจะปลูกได้คิดยังไงครับ
ก็ไปผมเคยผ่านไปแถวแถวนครปฐมแถวสามพรานผมก็ไปเห็นบ้านเขาก็เลยเห็นเขาปลูกมะพร้าวกันผมก็เลยสนใจแล้วก็คิดว่าเอ๊ะอายุเราก็เยอะแล้วแล้วทีนี้มะพร้าวมันเป็น
ครับ
พืชตะกึ๋งเขาเรียกว่ากึ๋งยืนต้นใช่ไหมครับหรือว่ายืนต้นครับ
กึ่งยืนต้น ครับ
ผมก็มีความคิดอยากจะเผื่อไว้ให้พ่อให้แม่
อืม
ได้มีโอกาสได้ยามแก่เฒ่าก็จะได้มีผลผลิตออกมาไปเลี้ยงชีพตอนที่ว่าทำงานไม่ไหวแล้วจะได้มีผลผลิตตรงนี้ครับ
ทีนี้มะพร้าวเนี่ยมันก็มีหลายพันธุ์อ่ะทำไมเลือกพันธุ์มะพร้าวน้ำหอม
ก็เห็นก็มันขึ้นชื่อเห็นว่าตลาดเขาดี
อืม
ก็อยากจะลองทดลองดูลอง
ครับ
ตอนแรกลองเอามาปลูกแค่ ประมาณ 10 ต้น ทีนี้มันเห็นแล้วประมาณ
ครับ
3 ปี 4 ปี มันเริ่มมีผลผลิต ผลผลิตมันก็ดี มันกินแล้วมันก็ใช่
ครับ อ๋อ
ครับ มันอาจจะไม่เหมือน ทางต้น พื้นที่เขา
ครับ
มันเพราะว่ามันคงจะเป็นด้วยสถานที่หรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้ ผมก็ ป่าไอ้ ต้นโดยมากสวนใหญ่ที่ผมปลูกไว้ก็ประมาณ100 กว่าต้น มันก็เริ่มมีผลผลิตแล้วตอนนี้
ครับทีนี้เดี๋ยวก่อนไปถึงตรงนั้นก็คือถามว่า
ครับครับ
พื้นที่เราเนี่ย ทั้งหมดก็คือเป็นที่นาเนาะ
เป็นที่นาครับเป็นที่นา
เดิมเป็นที่นา แล้วเราคิดยังไงเพราะว่าถ้ามะพร้าวมันต้องอยู่ในสวนในที่สูง แล้วเราทำยังไงถึงคิดว่าทำได้
อ๋อ ก็ มันก็เป็นที่ไม่ถึงก็เรียกว่าน้ำท่วม ทีนี้ เราก็คิดยกล่องเอา
อ๋อยกร่องเอา
ครับไปมองเห็นของเขามาแล้วก็คิดยกล่อง แล้วก็ปลูกบนคันล่อง
ครับ
ครับ
ปลูกบนคันร่องตัวนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์ไหนนะย้ำอีกครั้งหนึ่ง
พันสามพรานครับ
พันธุ์สามพรานก็คือไปซื้อมาจากอำเภอสามพราน
ครับ ครับ
ซื้อพันธุ์ต้นมาเลยหรือว่าซื้อ
ซื้อเป็นลูกมาครับซื้อเป็นลูกแก่มาลูกแห้งเอามาบงเอามาเพาะเอาเองครับ
เป็นลูกมา อ๋อเพาะเอง
ครับ
ซื้อมา ทั้งหมดเนี่ยปลูกไปกี่ต้นเนี่ย
ทั้งหมดนี่140ต้นครับ
140ต้นแล้วต้นนี้ยังเหลือหมดไหม
ตอนนี้ยังเหลือหมดครับ
ตอนปลูกนี่มีเสียมีอะไรมั้งไหมมีตายไหม
มันก็ มีซ่อมมั่งมีเราก็เหลือพันไว้ซ่อม ครับ
อ๋อ
ประมาณปีแรกๆปีที่สองมันจะเริ่มมีตายมีไม่สมบูรณ์เราก็รี
ครับ
บเอาไปแซมเอาไป ซ่อมมันจะได้ทันกันครับ
ครับตอนนี้ปลูกไว้กี่ปีแล้วจนถึงวันเนี้ย
ประมาณ 5 ปีครับ
5 ปี
ครับ
ตอนนี้ก็คือเริ่มที่จะออกผลแล้ว
ครับมันเริ่มออกผลมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่ามันออกต้นไหนโตก่อนมันก็ออกก่อน ครับ
ครับ
มันออกมาประมาณ2 ปี
ครับ
ครับแต่มันไม่ค่อยจะติดลูก ครับ
ครับ ทีนี้ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์จากสามพรานเนี่ยสิ่งที่เราได้จากตรงนี้คืออะไรบ้าง ที่ได้จากเป็นผลของการปลูกเนี่ย
ก็คือว่าตอนนี้ผมทำเป็น คือว่ามันมีปัญหาออกปีมาออกดอกมา ไม่ค่อยติดลูก ติดลูกน้อยทลายหนึ่งติดแค่3 ลูก4 ลูก ทีนี้ผมก็คิดว่า จะทำยังไง
อ่า
จะหาวิธีจะเอาผลผลิตออกมาเพราะว่าเราก็ใช้เวลามานานแล้ว
ครับ
ก็ได้มีโอกาสไปดูไปชมสวนของคุณตาท่านหนึ่ง
ที่ไหนครับ
ที่อำเภอบางกระทุ่ม ครับ
เป็นไงบ้างตา
ก็ไปดูของเขามา เขาก็เป็นแบบนี้แหละ เขาก็ประสบปัญหาแบบ
ครับ
ปลูกไปแล้วไม่ค่อยมีลูก ไม่ค่อยติดลูก ก็เขาก็เลยเปลี่ยนวิธีมา
ครับ อ๋อ
ทำแบบนี้ ผมก็เห็นมา เห็นออกลูกมา ออกดอกมาประมาณ 2 ปีแล้วก็
ครับ
มันยังไม่ได้เก็บผลผลิตสักที ผมก็เลยไปศึกษากับเขามา ครับ
ครับ
แล้วก็เอามาทำยาง ครับ
ก็ทำแล้วก็เริ่มเห็นว่าแก้ปัญหาได้
ครับ
อ้าว ทีนี้ก็ปลูกมาระยะหนึ่งแล้ว เดี๋ยวพาพวกเราไปชมใกล้ๆ ที่ว่าผลที่ออกมาเนี่ย มีลูก พูดง่ายๆ มีลูกนะ
ครับ
ว่ามีลักษณะเป็นยังไงยังไง เล่าให้เราฟัง เอาเดินพาเราแล้วเราอธิบายเลยนะครับ
อันนี้ผมก็กำลังเริ่ม อันนี้เพิ่งจะเริ่มโน้มลงมา เริ่มทำ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือนี่แหละครับ ที่ว่าออกดอกมาแล้ว
ออกดอกมาแล้ว
ก็จะทำน้ำตาล
ทำน้ำตาล
ทำน้ำตาลจากดอกมะพร้าว ครับ เพื่อว่าเราจะได้มีทั้งลูกและมีทั้งน้ำหวานขายครับ มันก็นู่นนะครับ ต้นนู้นก็ เรื่องจริงมัน ผมทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ
ครับ
ทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ทีนี้ก็เว้นช่วงทิ้งระยะ เพราะว่ามันหยุดออก
ทีนี้เดี๋ยวถามมาอีกครั้งหนึ่งก็คือ เท่ากับผลที่ได้จากการปลูกมะพร้าวน้ำหอมเนี่ย หนึ่งก็คือน้ำ
ครับ
จากลูก
ครับ
แล้วก็เนื้อ
ครับ
ก็เอาไปขายได้
ครับ
สองก็คือ ตรงนี้
จากดอกมะพร้าว
ดอกมะพร้าว
ทำน้ำหวานครับ
เอาน้ำหวาน ครับ แล้ววิธีทำยังไง เราตัดตรงนี้แล้วเราทำไงต่อ
ตัดก็ตอนแรกมันจะออกมาตั้งอย่างนี้ครับ
ออกตั้ง
เราก็ค่อยๆ โน้มโน้มนวด นวดโน้มโน้มโน้มนวดลงมาเรื่อยครับ มันต้องเริ่มจากครั้งแรก ประมาณ ทำแบบนี้ประมาณ 5 วันครับ
5 วัน
แต่อันนี้เพิ่งได้ประมาณ 3 วันครับ 3 วันก็เช้าเย็น โน้มเช้าโน้มเย็นลงมาประมาณทีละ ประมาณแค่สองข้อนิ้วอย่างนี้ยครับ
ครับ
ลงมาทีละนิดละนิด อย่างพรุ่งนี้เช้านะ ผมก็จะโน้มลงมาอีก ดึงตึงลงมาเรื่อย นวด นวดแล้วก็ตึงลงมา ตึงลงมา เราต้องสังเกตด้วยครับว่าปีนี้มัน มันเหมาะต่อการทำแล้วหรือยัง อายุแก่อายุอ่อน มันจะทำได้ไหม ถ้ามันออกมาแรกๆ เลยประเดิมมันก็ทำไม่ได้ครับ มันต้องมี อันนี้มันเป็น มันคล้ายๆ ว่ามันเหมือนว่าจะต้องเฉพาะตัวครับ ใช้สังเกตโดยเฉพาะตัว เพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มทำ
ครับ
ตอนนี้กำลังเรียนรู้อยู่ด้วยครับ
ทีนี้พอทำมาถึงแบบนี้แล้วเนี่ย ต่อไปเนี่ยยังมองไม่เห็นภาพว่าจะทำไงต่อเนี่ย
ก็จะโน้มลงมาเรื่อย ลงมาเรื่อย ครับ โน้มลงมาจนมาอยู่ประมาณนี้ เพื่อที่ว่าเราจะเอากระบอกมารองได้
อ๋อ
เนี่ยครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มไหลละ 3 วันน้ำเริ่มไหล
แล้วกระบอกจะไปรองตอนไหนหลังจากโน้มมาถึงนี่แล้ว
ครับ
ช่วง
ทีนี้
กลางวันหรือกลางคืน
ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนครับ คือว่าทั้งเช้า เราเก็บเช้า เราเก็บเย็นครับ
ครับ
มันจะไหลลงมา
อ๋อ
บาง
ยังไปไม่ถึงนู่น
บางต้นมันก็จะ เดี๋ยวต้องลองไปดูต้นที่กำลัง
พาไปดูต่อนะ
ครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็พาชมนะฮะ การทำน้ำตาลจากมะพร้าว
จากดอกมะพร้าวครับ
จากดอกมะพร้าวนะฮะ ก็เป็นอีกผลผลิตหนึ่งนะครับ พาคุณผู้ชมมาชมที่บ้านแก่งหลวง ตำบลกกแรต อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัยนะครับ สวนของคุณอนุชัย สีขาวนะครับ ดูกันนะครับ นี่คือสภาพจริงๆ ของจริงๆ นะ ถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ เนี่ยครับ
อันนี้ผมเพิ่งเก็บไปด้วย เก็บไปเมื่อประมาณ เนี่ย มันกำลังเริ่มไหลแล้วครับ ลักษณะจะโน้มลงมาจนได้ขนาดนี้
โน้มลงมาได้ขนาดนี้ก็เอาขวดมารองไว้
ครับ
รองไว้เนี่ย ใช้เวลานานเท่าไหร่รองที่รองตรงเนี้ย
คือว่า
จนเต็ม
ไม่เต็มครับ เก็บ เวลานี้ผมเก็บเวลาประมาณ เก็บตอนเช้า
เก็บตอนเช้า
เริ่มตอนเช้าเลย 6 โมงเช้า แล้วก็มา 4 โมง 4 โมงเย็น เอ้ย ไม่ใช่ 6 โมงเช้า บ่าย 2 แล้วก็มา 4 ทุ่ม
อ๋อ สมมุติรองไว้ตั้ง 6 โมงเช้านะ ครับ เราจะมาเก็บกี่โมง
ก็ถ้ารอง 6 โมงเช้าก็ประมาณบ่าย 2 ครับ
อ๋อ
บ่าย 2 มาเก็บมันก็จะอยู่ประมาณนี้
ก็ประมาณ 6-7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง
ครับ น้ำมันก็จะอยู่ประมาณนี้ ครับ
อ๋อ
อันนี้ผมเก็บไปได้ชั่วโมงกว่าๆ เอง น้ำมันออกมาครับ
เออ นี่ชั่วโมงกว่าๆ นี่คือน้ำออกมานะครับคุณผู้ชมนะฮะ นี่คือน้ำจากดอกมะพร้าวนะครับ
อันนี้คือว่า เรากันน้ำฝนเผื่อมีฝนตก มันจะได้ไม่ลง
นี่กันน้ำฝนนะครับ ตอนนี้ที่ทำได้ลักษณะแบบนี้เนี่ยได้กี่ต้นละ
ตอนนี้มันมีอยู่แค่ประมาณ ไอตอนที่ลักษณะแบบนี้เลยมีแค่อยู่10 กว่าต้นเอง10 กว่าปี
10 กว่าปีอ๋อ
10 ดอกครับ10 ดอก เพราะว่า บางต้นมันยังเพิ่งจะเริ่มออกยังทำไม่ได้ครับมันยังอ่อนเกินครับ
ครับ ยังอ่อนเกิน
ครับ
ที่ทำได้ก็คือเฉพาะแถวริมนี้ใช่ไหม
แถวริมนี้คือแถวรอบว่าคือว่าที่มันโตก่อนนะครับที่ต้นสังเกตว่าต้นมันจะโตกว่าเข้าครับ
แถวรอบ โตกว่าที่โตกว่านี้เพราะปลูกก่อนใช่ไหม
ปลูกไม่ใช่ปลูกก่อนครับมันรู้สึกว่า ดินข้างๆ
ดินข้าง
มันจะดีกว่าดินข้างในครับ
ดินข้างดีกว่าอ๋อ
สำหรับพื้นที่นี้นะครับแต่ว่าถ้าพื้นที่อื่นเขาคงจะดีกว่านี้ครับ
ครับ
เพราะว่าผม ไอ้เรื่องวางแผนการจะปลูกการจะอะไรมันก็ค่อนข้างจะ
อ่ะ
ศึกษาน้อยไปหน่อยครับ
อืมอืม
ไม่รู้มันต้องให้ภูมิประเทศ พื้นที่แต่ละที่ต้องให้มันเท่ากันครับ
อืมอืมอืม
ถ้ามันไม่เท่ากันมันก็ คล้ายๆว่ามันจะ อันนี้ผมก็ไม่เก่งวิชาการ
อ่า ไม่เป็นไรทีนี้ดูที่
ครับ แต่สังเกตได้ว่ามันโตรอบข้าง
ที่สังเกตเห็นนี่คือว่าด้านข้างเนี่ยมันไม่มีต้นมะพร้าว
ครับ
ส่วนหนึ่งมันก็อาจจะไม่มีอะไรที่มาแย่ง
ครับครับ
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็มีต้นมะพร้าว
มันลักษณะมันจะข้างล่างมันจะลึกกว่าข้างบนครับ
อืม
เดินไปพูดกี่หนู เนี่ยจะไม่รอบตั้ง3
พาชม
ไร่นะ
อ่า
มันยังต่ำมันหรอกครับมันต้องมุ่นหน่อย
อ่า นี่คือของจริงนะครับคุณผู้ชมนะโอ้ต้นนี้สวยมากเลยครับเนี่ยฮะ
ครับ
นี่
นี่สวย
อืม
มันเพิ่งจะมีเริ่มมีลูกติดหนี
อืม
เนี่ยครับขั้นแรกผมก็ จะเริ่มโน้มลงมาแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
อันนี้เพิ่งเริ่มโน้ม
เริ่มโน้มนะ
ครับ
นะครับ โน้มดอกมะพร้าวนะครับคุณผู้ชมนะฮะ นี่คือขั้นตอนหนึ่ง
แต่ละที่เขาทำไม่เหมือนกันครับ ครับ
ครับ จะสังเกตว่าก็คือแถวริมนี่สูงนี้หมดเลย
ครับ
ใหญ่ แถวกลางๆก็ลดหลั่นลงไป
ไอ้แถวไหนมันจะยัง กะว่า
นั่นก็สวย
ครับ มันก็เริ่มมีโดยมาก
นี่คุณพ่อเชิญสีขาวนะครับ นี่ก็ถือว่าผู้จัดการใหญ่เหมือนกันช่วยดูนะฮะ
ช่วยดู
ทีนี้เดี๋ยวคุยนิดนึงนะพูดให้ผู้ชมฟังด้วยว่าการปลูกเนี่ยระยะห่าง
ระยะห่าง
ได้กำหนดไหมว่าห่างกันประมาณเท่าไหร่แต่ร่องอะไรต่างๆเนี่ย
ตอนแรกไม่ ได้กำหนดครับคือว่าแบบ
ไม่ได้กำหนด
ไปดูของเขาแล้วเขา พอแค่ใบถึงกันผมก็นึกเอาในใจว่า
อืม
คงจะอันนี้มันประมาณ8 ศอก
อืม
ความกว้างก็ความยาวครับ
8 ศอก
ประมาณ 8 ศอก
นี่ถ้าดูโดยสายตาคือว่าถ้าตามยาวเงี้ยมันก็
ครับครับ ครับ
หางกันมากอ๋อนี่มันนี่แซมใช่ไหม
ครับ อันนี้แซมเผื่อว่าอันนี้เก่าต้นอะไรมันจะได้ อันนี้มีแทน
แต่ถ้าดูระหว่างต้น ถ้าดู
มัน
ฝังร่องต่อร่องเนี่ยถ้าหางเนี่ยรู้สึกว่ามันจะหางน้อยกว่า
ครับครับ
ระยะ ทางยาวแนวยาวตามร่องใช่ไหม
ครับ
มีผลอะไรไหมไอ้เรื่องของระยะหาง
ก็
ถีอะไรเงี้ย
ไม่รู้ยัง
ยังไม่เห็นข้อแตกต่างใช่ไหม
ผมก็ยังครับยังตอบไม่ได้เหมือนกันครับว่า เพราะว่าเพิ่งเริ่มทดลองเหมือนกันครับ
เป็นถ้าที่เห็นตอนนี้คือว่าที่ ริม ริมเนี่ยจะโตกว่า
ครับ
อาจจะเป็นไปได้ว่า ข้างๆเนี่ยไม่มีต้นมะพร้าว
มันจะป่ง
มันโล่งโปร่งได้แสงพูดง่ายๆได้แสงกว่าไหม
ครับ ครับครับครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นทุ่งนานะครับคุณผู้ชมนะทุ่งนา ด้านนี้ก็ข้างใน
ครับ
ต้นน
ทีนี้ ที่เราได้เริ่มการใช้ดอกเอามาทำ น้ำตาลใช่ไหม
ครับ
น้ำจากดอกมะพร้าวมาทำน้ำตาล ตอนนี้เริ่มทำไปประมาณนานเท่าไหร่แล้วที่ได้น้ำตาลไปเนี่ย
ช่วงระยะที่เริ่มมาไอ้
ที่ก่อน 3 เดือน
ครั้งที่สองนี่ก็ประมาณ 1 เดือนแล้วนะพ่อเนาะประมาณ1 เดือนแล้วเนี่ยเอาชุดนี้
นี่เริ่มใหม่
ที่
เอาชุดนี้
หนึ่งเดือน
เริ่มไหม
ครับเอาชุดนี้
แต่ที่เริ่มแรกเลยเริ่มแรกเลยได้ว่าได้ผลผลิตจากอันนี้เลยเนี่ยเป็นน้ำตาลเนี่ย
ก่อน3 เดือน
จะประมาณ นานเท่าไหร่
ประมาณครั้งแรกผมมาทำจนเมษาครับปีที่แล้วทำเมษา
ครับ
มันมา จนประมาณได้3 เดือนครับเข้าหน้าฝนเพราะฝนตกชุกผมก็เลิกทำ
ครับ อืม อืม
ครับเพราะว่า
เพราะหน้าฝนไม่สะดวกนึงไง
ไม่สะดวกครับมันไม่สะดวก
เพราะ อะไรครับ
หนึ่งเราจะได้ปล่อยให้เขาติดลูก เว้นว่างระยะให้เขาออกปีออกดอกมาจะได้มีติดลูก
อืม อ๋อ อืม
ทิ้งไม่ทิ้งต้นครับ
อืมนั่นก็หมายถึงว่า เวลาเขาออกดอกมาส่วนหนึ่งเราก็เอามาทำน้ำตาล
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ปล่อยให้มีลูกไป
ครับ
ลูกที่ออกมาก็คือเอาไปขาย
ครับ
อ่า
เมื่อแต่ก่อนมันรายได้มันได้วันละพัน
ต้น
1,200 1,300
ฮะ ครับ
วันละพันยังต่ำ
อืม อืม
ใช้เวลามาประมาณ3 เดือนที่ได้ราคาขนาดนี้
3 เดือน อืม เอาผู้ที่เห็นภาพนี้ถ้าที่เป็นลูกนะมะพร้าวที่เป็นลูกเนี่ยนะที่เป็นลูกเนี่ย ที่ได้ไปขายแล้วเนี่ย นะ เอาผลผลิตที่ออกเป็นลูกนะเอาไปขาย
มันยังมีไม่เยอะด้วยนะครับ
อ่า
ครับที่ว่าเป็นลูกเพราะว่าผมมันไม่ค่อยจะติด
อ่า อ๋อครับ
ทีนี้ผมก็เลย แปรสภาพ
อืม
อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
อืมอืม ที่มีลูกยังมีอีกไหมดูอีกนิดนึง
มีครับมันก็มีไปเรื่อยๆครับ
อ่า อ่า
มีไปเรื่อยๆ
อันนี้ผมกันแดดสอง
เนี่ยก็จะมีการ ครับ
มันเวลาแดดแจ่มแล้วน้ำตาลมันจะ
นี่ก็มีลูกนะฮะ
ครับ
เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ
ครับ เนี่ยครับมัน
ตรงนี้
มีหลายแบบครับ
ครับ จะสังเกตเห็นว่า ริมเนี่ยนะโตจริงๆนะ
ครับ
เอาอวบมากเลยสมบูรณ์มากเลย ที่ข้างในก็บางส่วนก็ยังไม่มีลูกไม่มีดอกเหมือนกัน
ครับยังไม่มีประมาณ100 กว่าต้นครับยังไม่มีลูกเลยยังไม่มีดอกครับ ที่มีอยู่เนี่ยแค่ประมาณ ไม่เกิน20 ต้นครับ
ทีนี้คุยไปนิดนึงนะเรื่องการบำรุงรักษาหมายความว่าใส่ปุ๋ยฉีดยาอะไรไงไม่ต้องดูนิดนึง
อ๋ออันนี้
คุยไปด้วย
ผม ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
เอาใช้ขี้งัวมาเท
อ๋อขี้งัวขี้ควาย
ครับขี้งัวแห้งครับ
ดีมากเลย
ไม่ได้ใช้ปุ๋ยไม่ได้ใช้ยา
เคมีไม่เกี่ยวข้อง
ไม่ได้เลย
ไม่มี
ครับยายังฉีดไม่ได้เลยครับมีก็เอาเกลือใส่มั่งตามที่เขาบอกให้
นี่คือข้อดี
ครับ
ที่สามารถ เรื่องของอะไรนะศัตรูพืชเนี่ยนะ
ครับ
มันก็พวกแมลงต่างๆใช่ไหม ไม่ต้องใช้ถือว่าสุดยอดเลย
ครับ
ทีนี้ สวนที่เรา คุยกันแต่แรกก็คือเราได้ผลผลิตจากตรงนี้2อย่าง นะแล้วก็ตอนนี้ที่ได้คือเฉพาะริมนี้
ครับริมรอบข้างครับรอบ ก็จากรอบข้างข้างกลางยังไม่ได้ครับ
ทีนี้ถามก่อนว่า
มีได้เป็นบางต้น
ริมรอบทั้ง3ทิศเนาะ3ทิศเนาะทิศ
ครับครับ
เหนือใต้เหนือกับออกตก
เหนือ ครับ
จะเป็นลักษณะเหมือนกันนี้ไหมข้างนู้นเป็นงี้ไหม
ครับครับครับเหมือนกันนี้แหละครับ
นู่นก็ออกงี้เหมือนกัน
ครับ
ลองพาไปดูนิดนึงนะ ใช้เวลาตรงนี้ เนี่ยครับคุณผู้ชมนะฮะการปลูก มะพร้าวพันธุ์น้ำหอมนะฮะจากสามพรานนะครับ โดยไม่ใช้สารเคมีแล้วก็เริ่มมีผลผลิตออกมานะฮะ ต้นก็เนี่ยสวยงามมากนะครับ แต่ก็มีข้อสังเกตว่า ระยะห่าง
อันนี้มัน
กับแสงแดดอาจจะมีส่วน
อันนี้ ปลูกเผื่อเป็นเผื่อตาย
นี่เขาก็คล้ายๆปลูกสำรองไว้ สองต้นติดกันนะฮะ
ตอนแรกมันไม่แข็งแรงครับก็ปลูกสองต้น
ครับ
ทีนี้มันเป็นไปแล้วก็เอาออกไม่ได้
เนี่ยครับ ต่อไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นทุ่งนานะครับคุณผู้ชมนะฮะทุ่งนานะฮะ ทิศนี้เป็นทิศเหนือนะครับ เดี๋ยวคุณอนุชัยก็จะพาชมนะครับ นี่ก็เริ่มมี ลูกแต่ก็ยังเล็กหน่อย แล้วก็เรื่องของก้านเนี่ย ก้านมะพร้าวที่ออกมาเนี่ย เราต้องมีตัดแต่งอะไรไหม อย่างย่อยๆ มาเงี้ย
ครับ
เรามีแนวทางไงบ้าง
คือว่าถ้าต้องรอให้มันแห้งก่อน แห้งอย่างนั้นนะครับ
ให้แห้งก่อน
ค่อยเอาออก
อ๋อ
ถ้าไม่งั้นมันจะมีผลก็
มีผลยังไงเนี่ย
มีผลเสียกับต้นมันครับ
กับต้น
ครับ คล้ายๆ ว่าต้องให้มันหล่นเองก่อน ให้มันแห้ง แล้วค่อยเอาออกครับ
ก็คือไม่มีการไปตัดแบบสดๆ นี่แหละ
มันมีมั่งที่ว่าเนี่ย มันจะกรีด มันจะขวางทาง ทางเดินอะไรอย่างงี้ครับ อ๋อ เราก็ต้องเอาออกมั่ง
ถ้าไม่ขวางก็ไม่ตัด ปล่อยไปตามธรรมชาติ
ครับ
งั้นเอาลองดูนิดนึง อันนี้ก็พูดถึงอายุก็คือเท่าๆ กัน
เท่ากัน
ประมาณ ครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้ อธิบายนิดนึงว่ารองไว้ตั้งแต่เมื่อใด
อ๋อ รองไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงได้แล้วครับ
2 ชั่วโมง อ๋อ แล้วจะไปเก็บตอนไหน 4 ทุ่ม
วันนี้ก็ 4 ทุ่มครับ 8 ชั่วโมงครับ
8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง นับ 8 ชั่วโมง
ครับ
ถ้าเกินกว่านั้นมันบูดใช่ไหม
ถ้าเกินกว่านั้นมันจะไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี
ครับ
นี่เท่าไหร่นี่อาจารย์
ลองดูซิ โอ้ นี่ดกมากเลย เดี๋ยวต้องระวังหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือทำเช่นกันนะ อธิบายนิดนึง
ครับ
อันนี้ก็เพิ่งตัดเมื่อไหน
ก็เหมือนกันครับ เหมือนกัน ก็อันต้นที่แล้วมานู่นครับ ที่
ครับ
สองต้นสามต้นแรกครับ ที่ว่า อันนี้เพิ่งเริ่มทำ มันยังไม่ไหล เพิ่งได้ประมาณ 3 วันครับ
อ๋อ
มันต้องประมาณ 5 วัน
จะค่อยๆ โน้มไปเรื่อยๆ
ครับ
มันเราก็
โน้มเช้าเย็นประมาณ 5 วัน
เราก็ต้องดูอย่างต่อเนื่องใช่ไหม ต้องสังเกตเรื่อย
ๆ มันก็จะเริ่มมีแล้วนี่ครับ
มันเริ่มมีแล้ว แล้วเราแบ่งมาอย่างนี้บ้าง มันมีผลกระทบให้ที่เราไม่ทำแบบนี้ หมายถึงว่าที่เป็น ให้เป็นมะพร้าวที่ออกลูกตามปกติเนี่ย เวลาเราตัดอะไรนะ ช่อหรือดอกมันเนี่ย
เวลาเราเราทำน้ำตาลจากดอก มันก็
มีผลอะไรทำให้นี่เป็นไงบ้างไหม
มันก็ ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มอะครับ
อ๋อ ยังไม่เห็นใช่ไหม
ครับ ยัง ผมก็ยังไม่รู้ว่าผลเสียมันเยอะไหม แต่เขาบอกว่า ทุนที่ไปถามเขามา เขาบอกว่า ถ้าเราทำน้ำตาลแล้วถ้าทำอยู่แล้วก็หยุดทำ เขาว่ามันจะออกลูกดี เขาว่ามันจะติดลูกดีครับ
อ๋อ โอเค ทีนี้ อ่ะ สวนที่มาคุยเรื่องที่เป็นผลบ้าง เป็นลูกมะพร้าวบ้าง ตอนนี้ได้ผลยังไงบ้าง เอางี้ก่อน รสชาติเป็นไง ดีแตกต่างอะไรยังไงที่เราเห็นเป็นจุดดี
มันก็ มันอาจจะไม่ค่อยเหมือนทางพื้นที่เขาครับแต่มันก็ใช้ได้ครับ
พื้นที่ ใช้ได้
ครับ
ก็คือหอมหวาน
ครับ
ตอนนี้ได้ไปเอาไปขายบ้างแล้วใช่ไหม
มันมีเอาไปขายมั่งแล้ว แล้วก็กินกันเอง
กินกันเอง
เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มจะมีไอ้ที่ว่าลูกมันนะครับ ที่ว่าเริ่มจะกินได้มันจะเริ่มจะมี ครับ
อ๋อ ก็คือ
ว่าระยะปีที่แล้ว2 ปีที่ผ่านมานะมันไม่ค่อยติดลูกเลย ผมถึงเปลี่ยนวิธีมา ครับ
ที่ขายคนรู้จัก ส่วนขายออกไปนอกๆเคยพอมีบ้างไหมหมายถึงว่าออกไปตลาดไปอะไร
ลูกแบบ
ลูกมันลูก
ลูกยังไม่เคยออกตลาด
ยังไม่ขาย
ยังไม่ได้ขายครับ
แต่ที่เป็นน้ำตาลนี่ขายแล้ว
ครับ
เล่าให้ฟังคร่าวๆที่ได้น้ำตาลเนี่ย เอาไปทำไงต่อ แต่ยังไม่เห็นภาพนั่นนี่นะเอาคุย
เอาไป
เล่าแค่ให้เห็นภาพก่อนว่า
เอาไปเคี่ยวครับไป
เคี่ยว
หมายถึงว่าเอาไปต้ม
เอาไปต้มก่อน
ครับเอาไปต้ม
ต้มก็คือเคี่ยวนั่นแหละ
ครับ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับ คือว่าก็วันต่อวันครับ
วันต่อวัน
วันต่อวันครับ
พอมารองเอาปุ๊บก็เอาไปใส่หม้อใส่กระทะ
ครับ ใส่กระทะ
เคี่ยวให้ร้อน
กระทะใหญ่แล้วก็เคี่ยว ครับ
แล้วก็เอาไปพอเย็นก็เอาไปใส่ขวด
ครับบรรจุขวดครับ
ขวดเอาไปขาย
ครับ
ขวดละประมาณเท่าไหร่หรือยังไง
ก็
คร่าว
ก็ขวดละ10 บาทนะครับ
ๆขวด10 บาท
ขวดละ10 บาท โหลละ100 บาทครับ
อ๋อตอนนี้ก็ขายไปได้บ้างแล้ว
ครับ
ถ้ามองถึงการปลูกมะพร้าวประมาณนี้เนี่ย คิดว่าเราพอที่จะปลูกต่อไปหรือจะแนะนำให้ใครปลูกว่ามันดีนะ มันควรจะปลูกอะไรประมาณนั้นเอาเท่าที่รู้สึกอ่ะ
ก็ผมเองผมก็ลองก็ยัง
ช่วงเริ่มต้น
ครับ ช่วงเริ่มต้นครับ ผมก็ไม่กล้าจะสามารถแบบจะบอกใครได้
ยังเต็มที่
คนพื้นที่นี่เขาก็เห็นกันแล้วครับ
ทีนี้เท่าที่เรารู้สึกว่า เอาที่เราตอบว่าไอ้ที่เราได้ก่อนตัวเนี้ยที่เราได้จากนี่เนี่ย เราคิดว่าคุ้มต่อการที่เราลงทุนลงแรงไปไหม
ครับ ผมก็คิดว่ามันขนาดเพิ่งเริ่มขนาดเพิ่งทดลอง ผมคิดว่ามันคุ้มครับ
เออเนี่ยตรงเนี้ย
คิดว่าคุ้ม คุ้มก็เวลาที่เราเสียมาครับ เวลาที่เราปลูกมาก่อนจะมาถึงวันนี้
ครับ
ครับ
ก็คือคุ้ม
คิดว่าคุ้มครับ
นะตอนนี้คือมีรายได้จากตรงนี้บ้างแล้ว
ครับ
หลังจากปลูกมาประมาณ5 ปีใช่ไหม
ครับ
5 ปีนะเพราะนั้นก็ถือว่าถ้าใครจะทำอย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะทำได้
ครับ
ทั้งที่ไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่สำหรับปลูก
ครับ
เพราะว่าพื้นที่เขาอยู่จังหวัดนครปฐมอะไรนะราชบุรีอะไรประมาณนั้นว่าสมุทรสาครใช่ไหม
ครับ ครับ
พันธุ์น้ำหอมนะก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะถ้างั้นก็เดี๋ยวนะมาถึงช่วงท้ายๆกันแล้วกัน มีอะไรอยากจะบอกความรู้สึกว่า สิ่งที่ทำซึ่งเราก็พื้นฐานก็เป็นชาวนา
ครับ
เราก็เปลี่ยนมาทำแบบนี้เนี่ย
ครับ
เรามองเห็นอะไรยังไงพูดได้เลย บอกพี่ๆน้องๆเราหรือคนที่ชมอยู่ขณะนี้เนี่ยเผื่อก็จะได้เป็น สิ่งที่
ครับ
เอาเป็นความรู้สึกแท้ๆไม่เป็นไร
ของผมเองแล้วผมก็โดยตรงผมก็มีอาชีพทำนาครับ แต่ด้วยความว่า นามีน้อย ก็เลยมาทำแบบนี้ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่านามีน้อย มีพื้นที่น้อย ใครอยากสนใจก็ลองทดลองได้ครับ ลองสอบถามกันได้ครับ ลองสอบถามกันได้ว่ามัน
ก็คือ
แต่สำหรับของผมเองผมก็คิดว่าคุ้มครับ ครับ
คุ้มนะ ถ้าจะสอบถามจะให้เขาโทรศัพท์มาถามได้บ้างไหม ว่าจะสามารถจะบอกเบอร์ไหม
ได้ครับได้ครับ
บอกได้เลยนี่ถือว่าเผื่อว่าเป็นสิ่งที่ใครสนใจ
เบอร์โทรก็0616853546
อีกครั้งหนึ่ง
0616853546 ครับ
นะครับเอาละครับคุณผู้ชมนะฮะนี่คือโอกาสดีๆที่เราได้รับจากคุณอนุชัยสีขาวนะครับที่ถือว่าเป็นเกษตรกรยุคใหม่ หันมาปลูกมะพร้าวพันธุ์น้ำหอมนะซึ่งก็ได้ผลประมาณนี้เดี๋ยวในโอกาสต่อไปผมจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมในการช่วงของการผลิตน้ำตาล จากน้ำดอกมะพร้าวซึ่งอาจจะเป็นขั้นต่อไป นะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่ากระบวนการต่อจากนี้ไปเนี่ยเราจะได้อะไรนะครับขอบคุณคุณอนุชัยสีขาวมากนะครับที่ให้โอกาสพวกเราได้ชมกันในวันนี้นะก็คงต้องลาไปก่อนนะครับคุณอนุชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ